เนาะข้าพเจ้าว่าแลงว่าหน้าเนาะมื่อนี้เวียนเทียนอ่าเมสซี่ผ้าเวียนเทียนเนาะในพากันเวียนเทียนเนาะกับอายน้องเพิ่นหลายคนอยู่ประมาณสี่สิบกว่าคนเนาะสี่สิบห้าสิบกว่าคนเนาะเวียนเทียนอืมวัดป่าเนาะมันเป็นบ้านบ้านผาเนาะไหมเนาะมันผาห้อเขาใไนยมาใั่เนาะพากันเวียนเทียนเนาะแมนแมนมากักโตกะสินะบ้านจินมันผ้าอยู่วัดอยู่บ้านกับเวียนเทียนเนาะ yeah <laughs>

พคอยแจงเนาะเมื่อทำมนนกี่ว่า,อาคอยชัดเจนออกเลยบ่มันออกก็จะออกเลยล้นี่นเ,เดยวจุดผมกันเด้ยอย้ำก่นกัน <c oughs> อ่าเดินเดินเดินนเดินน ย่างอ่อนสามหลอดเนาะเบี้ยนนะครับของเบี้ยนเทียนเตี้ยนเที่ยงผ้าทำเครื่อในเราบ่มีคู่ครูเนี่ยมีแต่ครูเทียนเนาะบ่าวคนบ่มีครูเทียนเทียนเลยคัสโตเนาะเมื่อเมื่อบานเมื่อบานไปเนาะคัสโตอยู่วัดป่าสิบสี่มือเมาเมื่อบานบ่ไหรเขาก็เบี้ยเทียนอยู่วัดป่าเนาะเบี้ยเทียนมีเมสซี่มีเมสซี่องคหนึ่งคนผ้าเบี้ยเทียนเนาะผ้าเบี้ยเทียนอยู่ในวัดเหนือเนาะคือว่าดีเนาะ เป็นการดีใน,นการเวียนเทียนทางนี้เนาะเติบบุญไปบูชาเทวดาเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเนาะให้คนพานจากโรคไข้ไข้เจ็บเนาะโรคโควิดนี่แหละในการกางตูมืออื่นข้าพเจ้าจะเิเลื่อนทางกระบ,บานเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ามากักางตอยู่วัดนี่ก็บสิบสี่มือเนาะคือว่าเดินเลื่อนทางกระบ,บานนันมืออืนนอออ่นนี่หมู่บ,บ้านเมื่อวานเสร็จแล้กางตูต่ออีกบ่เนาะแต่ถ้าเบิ่งตอนตอน่ตอไปมืนเดันว่าเสร็จแล้วจรไหกางตูโบหรือว่าจังไหนขเข้าบานด้วยโบ าได้กักตัวยืนหน้ากับถือปอดีเนาะอยู่หน้าเอากับทำมาหากินไปคำคำเคลื่อนกับไปไต่หนูไตป่ปลาน้ำให้หน้ากับพอไหลเนาะก็ได้มีอยู่มีกินแต่คือกักอยู่วัดปลานี่กับไปซื้อกินแน่อยากมาส่งแน่อยากจะมาส่ง,งกต่อยู่ไกลแน่เนาะแต่มาทางลําบากทางมันไกลเนาะในขนาพ้นสับช่วงนี้ข้างหน้าพ้นทางกับเป็นบ่อเป็นบอ่อเป็นดุมเป็นตมเนาะเป็นโค่นเป็นยังเนาะ,ะนี่เมสซี <มา S 1> ่เนาะพันผ้าผ้าเบี้ยเทียนเนาะพันผ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดศิลเนาะไปเทียน โดยโดยมีแสงสว่างทุกคนไว้พ่นให้ทุกคนเลยทุกคนทุกคนแดดพ่งยอะจะสัานจะมีแสงสว่างเช่นกันเอาบุญน้ำกันเนาะเออเอาบุญน้ำกันอาบุญน้ำกันเจ้าจักเออแสงอาทิตย์เนี่ยคือแสงสว่างแสงอาทิตย์ของโลกคือแสงสว่างนี่ะแสงเทียนห้าหนึ่ก็แสงสว่างของโลกมนุษย์เจ้าใส่เทียนเนาะใส่เทียนเทพเทวดาเนาะเจ้าเจ้าเจ้าเจ่าเจ้้าเจ้านจ้้าเจ้วเจ้าาเจ้าเาเจ้าเาเจ้้าเจ้าเจ้เจ้นเจ้าาาาาาเา